ครับต่อไป พระลูกคำ นะครับ พระลูกคำนะครับพระโอภาส สังโฆ วัดบ้านคำมุก ตำบลพุทธพุ่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเป็นมาร่วม ทำบุญอุทิศให้ตระกูล
กำลังเตรียมตัว
และตระกูลมุ่งสิริ และ
ยิงแขวใส่กล้องนี่เด้อ
นะครับ เป็น พ่อภาคร่วมนะครับเป็นตระกูลไม่ได้พี่น้อง ตระกูลชายตระการตระกูลมุ่ง
มีไงข้อง
นะครับ
ก็บ่ยิ้มใส่
เป็นเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ดีมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ขอโมทนาสาธุนำพระโอภาสอุตต
โอ้มาหลายแถวบ้านนี่
นะครับ มาจากอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีอนุโมทนาสา
เออ <laughs>
ธุนำ
โรงเรียนสามัคคี
แม่วิลาวัน ผาเหลา
โรงเรียนสามัคคีเด้อนี่เด้อ
ครอบครัว
มาเต็มรถ
นะครับขอทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
นักเรียนโรงเรียนสามัคคี
นะครับให้ญาท่าน ผู้พอเพียง
เข้าแถวงามๆยิงแขวนำ
แม่ในหนู แกนคูน พร้อมด้วยปูลิ้น ญาพุทธา นายธงชัยแก่นคูนพร้อมด้วยตาแพงสุภาพรนะครับ รายนามรายชื่อนะครับที่ พี่น้อง
ยิ้มยิ้มไม่ไง
เขียนชื่อเสียงเรียงนามมาอนุโมทนา
<laughs> นั่นละ
เป็นเจ้าภาพทำบุญแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ
<laughs>
พระอาจารย์มหาแสวง สิริพัฒโท นะครับการทำบุญไหว้วัน เป็นประจำทุกวันทุกวันที่เป็นตั้งภาวนาไว้ ตลอดเก้ามือนะครับเป็นการทำบุญ อุทิศส่วนกุศลนะครับให้ผู้บังเกิดเกล้าปู่ย่าตายายที่บ่ได้เอ่ยนามก็ดี นะครับมื้อนี้ก็ปกติเช่นเคยนะครับ พระอาจารย์มหาแสวงสิริพัฒโท อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ
แม่นลูกชายอยู่บ่นี่
คุณพ่อประเสริฐชินโคตพงศ์
โอ้ได้ลูกชายใหญ่ตัว
นะครับปูสาปูท่าชินโคตพงศ์ พ่อใหญ่แสงคุณยายผายสรูศรีและก็พ่อลุงสวัสดิ์กตัญญู
มาตาบ้านไหนน้อ อันทอน
พร้อมด้วยญาติญาติทั้งหลายนะบ่ได้เอ่ยนามผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วขออภัยเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็นายวิไกรปือทอง นี่ เจ้าภาพทำบุญอุทิศให้พ่อใหญ่ข้าง พ่อใหญ่ศรี ปือท่อง นะครับพ่อใหญ่จันทร์ ชาพัดดีแล้วก็พ่อใหญ่บัวลี่ นะครับหาพัดดีนะครับนี่ รายชื่อที่ลูกหลานทำบุญอุทิศให้นะครับ
อยู่ดีไม่แห้ง
เมกันจนาลือน้ำนะครับ พร้อมครอบครัวทำบุญอุทิศให้ พ่อจึงแม่ลอดทิศค่ำพร้อมด้วยนายแหวงทิศค่ำ
อืม ยิ้ม ยิ้มใส่เด้อกล้อง
ผู้สิงยาหลงทิศค่ำ พ่อใหญ่ ผาแม่ใหญ่พุทธศรีจันทองนะครับ รายด้าน คุณแม่สมพงษ์สุขพงษ์ แม่สมสุขพงษ์นะครับ
แม่ใหญ่แดง
ขออภัย แม่สมสุขพงษ์นะครับขออุทิศส่วนบุญให้พ่อใหญ่อ่อนเจ้าภาพเขียนชื่อเสียงเรียงนามมากกับแต่ก็เตรียมตัวค่อย กรวดน้ำอุทิศให้ช่วงรับพรช่วงท้ายนะครับบุญสินกินท่านเฮาก็สิฮอดที่ถึงนะครับ ที่ ลูกหลานนะครับพี่น้องเฮาเป็นที่ทำในแต่ละวันแต่ละวัน เป็นประจำนะเสียงถือโอกาสงาน บุญปริวาสกรรมนี่ล่ะพี่น้อง ร่วมทำบุญอุทิศนะครับเฮาหาโอกาสทำส่วนตัวมันบ่ค่อยมีก็ถือโอกาสงานปริวาสกรรมนี่ล่ะทำบุญอุทิศให้ปู่ย่าตายายเฮาที่มีผู้มีพระคุณก็ดีนะครับขอโมทนาบุญกุศลทั้งหลายที่พ่อแม่พี่น้องนะครับมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ก็ขอมีแต่ความสุขสวัสดิ์เจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีสุขภาพแข็งแรงอายุหมันยืนยาวปราศจากผู้คิดร้ายและก็ภัยอันตรายทั้งปวงขอบุญกุศลจากพ่อแม่พี่น้องมาทำบุญในครั้งนี้จงประสบผลสำเร็จแก่พ่อแม่พี่น้องและก็ครอบครัวนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็สมหวังทุกปัญหาทุกประการทุกประการทุกสิ่งอย่างเด้อพี่น้องสาธุนะครับ ครับ สำหรับพี่น้องมาทำบุญ ประจำวันที่14นะครับวันนี้แม่เกสรโกทัฐา 1,700 บาท พรพ่อพี่น้องบ้านโศกใหญ่100 บาทแม่อรัญญา20 บาทแม่ทวีวัน40 บาทแม่ราตรีโมกขศักดิ์100 บาทแม่ เกสรโกทัฐาสองเทื่อเลยเนาะ100 บาท
นั่ง นั่งอันอยู่สองฝั่งมันบ่งามเว้ย
แม่ ย่าหนูทอง
เราบ่ได้เป็นแถว
100 บาท แม่ปียพันธ์
อืม
100 บาทแม่นุ่มเพื่อพัน100 บาทแม่แหวงทอง200 บาทแม่อนุนคำตาม100 บาทแม่พิม
กล้องแล้วนี่
กล้องน้อยบ่เป็นแต่ดีใจเว้ยขอหน่อย
แม่นบ่ บ่เป็นแต่ดีใจแม่ใหญ่ว่า
มันหน่อย
จักเลหยังดอกตัวกันนั่นสิว่าเราว่า
อาจารย์ วัน200 บาท อาจารย์เพียร200 บาท แม่ไร่ คนละ 100 บาท นายประเมศ 100 บาท นายนารี 100 บาท แม่พัชราพร 100 บาท แม่สมศรีมาลา 100 บาท นางนันทนาสรรัตน์ 2,000 บาท แม่นวลจันทร์พระโรจน์ 200 บาท แม่สุภัตตาสวัสดิ์ 20 บาท แม่
กำลังงาม
พุ่มน้อย 50 บาท แม่
คือจัก
จริยา สุวรรณา 100 บาท พ่อสมร ทหาร 100 บาท โรงพยาบาลพะนางนะครับ 2,909 บาทนะครับ โรงพยาบาลพะนาง อนุโมทนาสาธุนะครับ คุณสุริศ พงษ์